เช้าวันที่ 19 เดือนสิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกากับอีก 7 นาที อาจารย์สยามจุดธูปมหามงคลขององค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทองขึ้น ให้ FC และก็ลูกหลานปู่ขาวย่าตะเคียนทองได้เห็นได้ทราบ ผู้ที่มีความประสงค์อยากเห็นเลขมหามงคลวันนี้ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ สำหรับคนที่รอคอย คนที่มีความชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษอยู่แล้ว อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงท้ายรายวัน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นลาวฮานอย อาจารย์สยามก็ตั้งจิตภาวนาอันสูงส่งขอระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านเทพเทวานางฟ้านางสวรรค์เจ้าที่เจ้าทางพระโพธิสัตว์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์สี่ทิศดินน้ำลมไฟ ตราบจนแม่ธรณีผู้ค้ำน้ำไม่กินผู้ค้ำดินให้อยู่องค์ปู่ขาวย่าตะเคียนทองเจ้าแม่กาลเกตแห่งสามโคกสามโพน และคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขออำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรมอบพรอันประเสริฐให้เกิดกับทุกท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภถูกหวย2ตัวตรง3ตัวแตกในวันนี้ หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโชติมีลูกเชื่อฟังบริวารเชื่อถือ ให้มีแต่สิ่งดีงามเข้าหาในวันนี้เด้อ โมทนาสาธุสาธุสาธุ <coughs> เอา สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับคุณไอรอนแมน เอา มีชื่อขึ้นมาแล้ว <laughs> แสดงว่าโทรศัพท์ใช้การใช้งานได้แล้วเนาะคุณปณิตาภูลทรัพย์ อะไรนั่น พี่อะไรพี่รุ่งหรือเปล่า โมทนาสาธุด้วย ท่านพี่ต่อยกด้วยนะครับ พี่เพ็ญทิพาทรัพย์สมบูรณ์สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อให้มั่งมีสีสุขพรด้วยนะ เอามาแล้วหลายคนรอคอยกัน เมื่อวานนี้ก็79เนาะ <laughs> เต็มเต็มเลย สายวินนี่เต็มเลยนะสายวิน3ตัวแตกเลย 579หรือเปล่า หรือ795นี่แหละ แต่สายวินนี่ได้3ตัวด้วยได้2ตัวบนล่างด้วย ถ้าใครมาทันเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าอาจารย์ได้ประกาศอย่างชัดเจนไปแล้วเรียบร้อย บอกว่าให้ท่านจำตัวเลขนี้ให้ดี197กับ1770เมื่อวานนี้ ปรากฏว่าทั้ง17ทั้ง70นี่ออกกันถล่มทลายเลย91ก็มา97ก็เต็มแข้งไป นั่น มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ90นี่ก็เต็มเลย เอาเข้าไป สายวินกินเรียบ อ้าวสายไม่วินก็พอได้ บอกให้จัดหนักๆในตัววงกลมว่าบางคนก็จัด79หนักเลยก็ต่ำเลยทีนี้ตึ้ง ให้มีโชคมีลาภนะครับ ล่าง79เข้าเต็มๆไปเลย <laughs> ยิ้มแฉ่งเลย ตอนเช้าๆมาก็86เต็มเลยนะลาวเอ็กตา เต็มเลขธูปเลย อโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ ร่วมทำบุญกับอาจารย์นะเมื่อวานลาวปังมากๆค่ะคุณป๊อป ร่วมทำบุญสร้างกุศลถวายธูปเทียนดอกไม้มาลัยกาแฟ99 บาทเด็กดีมีมงคล อาจารย์สยามก็ขอตั้งจิตภาวนาอันสูงส่งระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านเทพเทวานางฟ้านางสวรรค์เจ้าที่เจ้าทางพระโพธิสัตว์ แม่ ธรณี ปู่ขาวย่าตะเคียนเจ้าแม่กาลเกตแห่งสามโคกสามโพนอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพร ขอมอบพรอันประเสริฐให้เกิดกับคุณป๊อปและครอบครัว ขอให้ท่านมีโชคมีลาภจากองค์ปู่ได้ย่าตลอดปีตลอดไปนะท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง โมทนาสาธุด้วย ท่านถัดมาเป็นพี่สาวสายบุญของเราท่านพี่ขอบคุณ สมาร์ท ก็ร่วมโมทนาสาธุบุญมาวันนี้100 บาทให้ค่ากาแฟร่วมทำบุญกับครูบาอาจารย์สยาม ก็ขอบุญกุศลที่คุณพี่สร้างหนุนนำให้คุณพี่เจริญเจริญนะขอองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทวดาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาคุณแม่เจ้าธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่องค์ปู่ขาวย่าตะเคียนเจ้าแม่กาลเกตแห่งสามโคกสามพลคุณครูบาอาจารย์ ร่วมกันอำนวยอวยชัยนะอำนวยอวยพรมอบพรอันประเสริฐ ขอให้เกิดกับท่านกอบกุลและครอบครัวขอให้ท่านจงมีอายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์วันนี้ก็ขอให้ปังๆเหมือนเดิมนะคุณพี่เอ้ย ขอให้ร่ำให้รวยทุกทุกวันยิ่งๆขึ้นไปนะพี่นะสาธุสาธุสาธุด้วย ท่านถัดมานั้นเป็นคุณต่อยกคนดีของครูบาอาจารย์สยามอีกท่านหนึ่ง ท่านก็ร่วมโมทนาสาธุบุญมาวันนี้129 บาท ก็ขอบุญกุศลที่ท่านสร้างร่วมกับครูบาอาจารย์สยามวันนี้ขอองค์เทพเทวานางฟ้านางสวรรค์เป็นสักขีพยาน เจ้าแม่กาลเกตแห่งสามโคกสามโคนพ่อปู่ศรีสุโธอุดรธานีพ่อปู่ศรีสัตยานคราชแห่งนครพนม ตราบจนแม่ธรณีผู้คำน้ำไม่กินผู้คำดินให้อยู่ปู่ขาวยาตะเคียนทอง อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรมอบพรอันประเสริฐนะ ขอให้เกิดกับ ท่านพี่ต่อยกและครอบครัว ขอให้ท่านจงสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีลูกเชื่อฟังบริวารเชื่อถือไปไหนมาไหนให้มีแต่ผู้มีศีลมีทานพบผ่านเข้าชีวิต ให้มั่งมีสีสุขถูกหวยรวยเบอร์จากองค์ปู่ได้ญาติตลอดปีตลอดไปนะท่านเด้อ โมทนาสาธุสาธุด้วยนะครับ <coughs> ใครนั่นคนเสื้อขาวๆผมยาวๆสวยๆนั่นนะโอ้โหอาเจ้เราตัวนี้ นึกว่าใคร โมทนาสาธุด้วยนะอาเจ้เอ้ยพูดนะ เมื่อวานนี้หนูถูกหวยกับอาจารย์วันนี้หนูขอร่วมสร้างทุนสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์ 1,000 บาท และอำนวยอวยชัยให้สุขภาพแข็งแรงด้วย ก็ขอขอบบุญขอบคุณด้วยเจ้เอ้ย อาจารย์ไม่มีสิ่งไหนตอบแทนนอกจากการพนมมือยกมือท่วมหัวระลึกถึงองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทพดาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาคุณแม่เจ้าธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ปู่ขาวยาตะเคียนทอง คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้าแม่กาลเกตแห่งสามโคกสามโพนพ่อปู่ศรีสุโธอุดรธานี พ่อปู่ศรีสัตยานาคราชแห่งนครพนมเจ้าแม่กวนอิมพันมือจังหวัดเลยเจ้าพ่อมเหสักหลักมือประจำจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงพ่อใหญ่อำนาจเจริญหลวงปู่ใหญ่อุบลราชธานีทั้งหลาย สิ่งที่ลูกได้กล่าวมานั้นร่วมกันมอบพรอันประเสริฐให้เกิดกับคุณรัตดารัตน์อิ่มใจกล้า หรืออาเจ๊คนสวยของเราขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติมีลูกเชื่อฟังบริวารเชื่อถือทำมาค้าขึ้นในลูกค้าไหลมาที่มาดังแม่น้ำคงคามหาสมุทร ถามเรื่องโชคลาภขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์2ตัวตรง3ตัวแตกแบบถล่มทลายไปเด้อเจเด้อ โมทนาสาธุสาธุสาธุด้วยเด้อเจนะ ขอบบุญขอบคุณมากๆหลายท่านที่เข้ามาใหม่ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ต้องรีบเร่ง มีบางคนก็เข้ามาใหม่หน้าใหม่ๆก็เยอะชื่อใหม่ๆก็เยอะ อ้าว คนเรานั้นถือว่ามีบุญวาสนาจึงได้มาพบผ่านจึงได้เข้ามา ก้ำกายกันนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประการใด ก็ถือว่ามีโชคมีลาภโดยการถึงได้มาเห็นองค์ปู่ได้ย่าในวันนี้ นะเข้ามาแล้วก็ขอให้ท่านมั่งมีสีสุขสมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้ปลดหนี้เปลื้องสินได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา หลายท่านมานั่นก็บอกว่าอาจารย์เอ้ยมีหนี้มีสินทุกข์ยากปากหมองเหลือเกิน ทำยังไงลูกจะหมดหนี้หมดสินอยากถูกหวยรวยเบอร์อยากมีโชคมีลาภจากองค์ปู่ได้ย่า ท่านก็ตั้งจิตภาวนาให้ดีเด้อทุกท่านเด้อทำจิตให้ว่าง นิ่งเหมือนน้ำเบาเหมือนลมส่วนใหญ่คนที่ถูกหวยรวยเบอร์นั้นจะฟังครูบาอาจารย์สยามเทศนาไปด้วย เพราะบางคำเวลาเลขตาทิพย์ขึ้นมาอาจารย์ก็จะสั่งไปเลยแล้วก็จดไว้ก็แล้วกัน จับใจความให้ดีๆ เหมือนเมื่อวานอาจารย์สั่งไว้ว่า197กับ1770จำให้มั่นนะอาจารย์ฟันธงให้เลย 100% มันมาจริงๆเดี๋ยวทีนี้97นะ97 91 70 1 17มาหมดเลย มาทั้งฮานอยมาทั้งลาวแบบถล่มทลายไปเลยนั่น มันเป็นแบบนั้นนะท่านนะจำให้ดีๆ ถ้าจะเอาดีทางนี้จริงๆอาจารย์ไม่ใครหลงงมงายแต่ประการใดนะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ ขอยืนคำพูดของพรไปหน่อยก็แล้วกัน <laughs> โบ้ยวันนี้แหละยิ่งจะจังกว่าเมื่อวานนี้อีกคอยดูก็แล้วกัน นี่ วันนี้จำตัวนี้ให้ดีนะทุกคนได้เลขผีบ้าอาจารย์มาอีกแล้ว785เป็นบ้าทั้งคืนนะจำให้ดีนะ จำให้ดี <laughs> จำเลขตัวนี้ดีๆเด้อ785เดี๋ยวมันจะเป็นบ้าทั้งคืนในงานนี้ งานงอกแล้วเจ้ามือเอ้ยอ้าวเจอแล้ว โมทนาสาธุด้วยถ้ามาจุดทันเมื่อกี้นี่ลาวเอ็กต้านี่แตกถล่มทลายไปเลยเด้นี่82อาจารย์กับ86นี่ถูกแน่ๆแหละ <laughs> ขนาดมาไม่ทันก็ยังถูกแล้วนั่นนะ โมทนาสาธุด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์แปลเลขมหามงคลให้นะท่านนะ เอานะสมาชิกใหม่ก็มีจากทางเวียดนามก็เยอะ โน่นทางเวียดนามก็มี Welcome to Siam Channel อันที่เอมอันชิงเอมชิงเกาชิงเกาเอมสเตียงเกา โมทนาสาธุบุญด้วยนะครับกับพี่สาวคนสวยยศสวัสดี วันนี้ท่านก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลใส่เบ็ดใส่ค้างไว้เหมือนเชกเช่นทุกๆวันวันนี้100 บาท ขอบุญกุศลหนุนนำให้คุณพี่เจริญเจริญเด้อท่านพี่สาวคนสวยเอ้ย ขอองค์เทพเทวานางฟ้านางสวรรค์ปกปักรักษาคุณพี่ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนคิดหวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะพี่นะมีลูกเชื่อฟังบริวารให้เชื่อถือ สาธุสาธุบุญด้วยเด้อคุณพี่เอ้ยสาธุ เอา นั่น เขาว่ามีบุญวาสนาจึงได้มาเจอกัน บุญไม่มีไม่ได้เห็นกันนะคนเรา <laughs> บู๊ยเลขวันนี้นี่ ไม่ธรรมดาแตกเลยเอาแล้ว785แตกแน่ๆ <laughs> เอาแล้ว นี่ จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะแบบนี้เนี่ยนะ ลองดูกันแล้วกัน โมทนาสาธุด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่อเล็ก อาจารย์แปลเลขมหามงคลให้ มีเลขเบิ้ลนะวันนี้นะ มีเบิ้ลนะ เลขวันนี้จะมีหลายคู่นิดหนึ่งนะ เบิ้ลก็คือ552288นั่นแหละท่าน เอาแค่นี้ก็ถูกแล้วล่ะเนาะ แค่นี้ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหนแล้ว เลขมีทั้งหมด17คู่นะวันนี้นะ จำไว้นะ578นะ <laughs> เอาแค่นี้ก็รวยนะ โอ้เลขวันนี้ถูกเยอะนะ ถูกเยอะแล้วก็อย่าทิ้งครูบาอาจารย์เด้อ <laughs> เอาอาจารย์กลัวโดนทิ้งเดี๋ยวบอกกลัวอยู่ เลขเบิ้ลนะให้เบิ้ลไว้55 22 88นะเลขเบิ้ล เบิ้ลทิ้งไว้ เบิ้ลนะมีแน่ฮานอยเนี่ยจะเบิ้ล แต่อาจารย์ไม่ได้เขียนไว้เด้อ อ้าว ซื้อแค่นี้ก็รวยแล้วล่ะ ตอนเช้าๆนี่อะไรลาวทีวี ลาวทีวีฮานอย HD กินเช้าวีทันไหม ฮานอยอาเซียนทันหรือเปล่าถ้าทันนี่ถูกเลยนะฮานอยอาเซียน ถูกแน่ๆทันหรือเปล่า ไม่มาตัวเขียนก็มาตัววงแต่อาจารย์มั่นใจว่ามาตัวเขียนนะ ฮานอยอาเซียนนะ โมทนาสาธุด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งใครนั่นพี่สมบูรณ์โพมั่นวันนี้ ก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลกับครูบาอาจารย์สยามนั่น71มาแล้ว นิชาวีไม่ทันเลย71ออกซะแล้ว ก็โมทนาสาธุบุญด้วยนะคุณพี่เอ้ยวันนี้ก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลถวายธูปเทียนดอกไม้มาลัย90 บาท ก็ขอบุญกุศลที่คุณพี่สร้างหนุนนำให้คุณพี่เจริญเจริญนะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีเงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน สาธุสาธุสาธุด้วย 27 28 29นี่ กำปั้นใหญ่ๆฟาดขุมตาให้อาจารย์หน่อยเด้อ อย่าหนักมากไปนะ เอาพอสัก 50,000 หรือ 100,000 นี่ก็พอ มันจะออกเร็วๆนี้27 28 29นะจำให้ดี3ตัวนะ785จำให้ดีเลขผีว่าวันนี้จะพาท่านหัวเราะทั้งวัน <laughs> อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ เอาพออยู่ได้นะเอาหนักมากมันหนีนะ <laughs> สวัสดีครับพี่กนกวันท่านก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลวันนี้15 บาทตามกำลังศรัทธา ขอบุญกุศลที่พี่สร้างวันนี้ขอให้คุณพี่นั้นเจริญเจริญนะ องค์เทพเทวาปกปักรักษาแม่ธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ภูเขาหญ้าตะเคียนทอง เจ้าแม่กาลเกียรติแห่งสามโคกสามผลอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรมอบพรอันประเสริฐเด้อ ขอให้เกิดกับทุกท่านนะ ให้แฟนพี่กนกวันมีความสุขและก็ถูกหวยรวยเบอร์กันนะ โมทนาสาธุสาธุด้วยนะครับ <coughs> ใกล้จะได้เวลาเปิดดวงบารมีอีกครั้งหนึ่งแล้วเด้อธูปหมดพอดีแจ้งให้ทราบใครที่มีความประสงค์ก็ ไปแซทหาอาจารย์ที่ Facebook ก็แล้วกันนนทกรกิจทรัพย์สกุล อาจารย์จะไปจัดทำพิธีอยู่ที่ วัดป่าใหญ่เด้อหลวงพ่อใหญ่อำนาจเจริญนะ ให้ไปดูพิธีไว้แล้ว โมทนาสาธุด้วยนะครับท่านพี่รัชนีกรขัตติยวงศาวันนี้ท่านกระรวมทำบุญสร้างกุศล29 บาท ก็ขอบุญกุศลหนุนนำให้คุณพี่เจริญเจริญนะให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนคิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนามีเงินไหลนองทองไหลมาเด้อคุณพี่เด้อ สำคัญคือสุขภาพร่างกายนี้ให้แข็งแรงนะให้มั่งมีสีสุขถูกหวยรวยเบอร์วันนี้ ให้มา29ให้ได้คืน 29,000 เด้อคุณพี่เอ้ย โมทนาสาธุสาธุสาธุด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาสวดมนต์ไหว้พระเดี๋ยวมันจะไม่ทันการเนาะ หลายท่านก็รอฟังสวดคาถาเงินล้าน นะพอสวดแล้วได้ยินได้ฟังแล้วก็รู้สึกสุขกายสบายใจ มีความมั่นอกมั่นใจไปก็ไปหยอดไว้ พอหยอดปุ๊บเปิดขึ้นมาก็เขียวปื้อเต็มโทรศัพท์ไปเลยวันนี้หนักกว่าเดิมอีกนะบอกไว้ อาจารย์ลืมเขียน18นี่ เห็นทีจะไม่ได้นะเนี่ยโอ้หลายตัวขึ้นเรื่อยๆแล้ว อะไรนะไปได้อยู่หรอกเนาะ เกียบไปแล้ว แต่ว่าสายวินนี่ดีที่สุดนะอาจารย์บอกไว้ สายวินดีที่สุดเพราะว่าได้ทุกรอบ กำไรทุกรอบบนล่างล่างบนบนล่างบนล่างอย่างนี้ กำไรดีนะสายวิน <laughs> แล้วก็เอาตัววงไว้นั่นนะก็จัดหนักๆไว้หน่อยก็แค่นั้นเอง จะเป็นอะไรไป ก็รู้ล้าหมาเห่าแล้วแค่นั้นนะเนาะ โมทนาสาธุด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโกนายังวิระหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิระทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโกนายังวิระหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิระทิโยพุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิระทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโกนายังวิระหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิระทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโกนายังวิระหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิระทิโย พุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ <coughs> เลข8จะมาเยอะที่สุด ไม่มีอะไรทำรูด8นะอนุโมทนาสาธุด้วยนะ สำหรับพี่รัชนีกรคติยาวงศาก็ร่วมทำบุญสร้างกุศลวันนี้ ก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภไม่มีเงินไหลนองทองไหลมา ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยเด้อ โมทนาสาธุสาธุสาธุ